สบายดีพี่น้องหมดสุขุทุกคนอ้นก็สิมา ทอดมันฝรั่งพี่น้องนี่ก็ ทอดใหม่นะตัวนี้เนาะตัวนี้ทอดแล้วเรียบร้อยพี่น้องนี่ มีหยังในตู้เย็นก็จับเอามาเฮ็ดเนาะสู่ลูกสู่
มันได้ป้านะ
ผัวกินพี่น้องสู่แม่กิน ตัวนี้ทอดแล้วเรียบร้อยพี่น้อง
มอนี่ได้ของได้แล้วมอนี่มอนี่ได้ของเงิน
กำลังทอดอยู่พี่น้อง สิทอดตีนไก่แน่สิ ทอดมันฝรั่งทอดตีนไก่แล้วก็ทอด
ไอ้ป้าไหน
เออแล้วก็สิตำบักหุ่งพี่น้อง
คือมอนี่
นอนเฮานอนเฮาลุกเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เหือเฮาออกเฮารู้สึกว่ามีแรงเลยพี่น้อง คันเฮานอนหลายรู้สึกหนักกระตนกระโตแฮงจมคือว่าเนาะแม่
อืม
เฮาลุกมาเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ไคแน่พี่น้อง
ถุงเดียวของคุณไปจะคุณนำปลาหมึกปลาอย่าง อืมดูปลาแซลมอนนะ
นอนแฮงจมมาฟังเบิ่งพี่น้องอ้น
มันจะปลา
คันยังบ่ดีบ่เซาก็มื้ออื่นสิไป
ไปหาหมอ
มื้ออื่น เออไปหาหมอมื้ออื่น
โมงเช้าเลยนะ
คันคะนอ
โอ้ยขนอนน้อยหนึ่ง
นี่พี่น้องโอ้ยแมงมันหลายเลย โอ้โห หาแนวมากวบในหมุกเป็นจั่งใดนางหมุก มีแฮงไข้ไข้กว่า
มีแห้งค่ะแต่ก็
มี ไข้กว่าตัวเก่าสบายดีนะบอล
ไว้ป้าลุง
เออ
สบายดีป้าลุง
ไข้แน่เพิ่นว่านางไข่มุกไข้กว่าตอนนั้นนะมุกเนาะ
ไปตรงนั้น
ตอนเจ็บ มีพี่น้องอันนี้ตีนไก่เขาต้มแล้วเราก็จะมาทอดซุปแป้งมัน โรยแป้งใส่แล้วสิทอด เฮ็ดให้เด็กๆกินพี่น้องเอ้ยมันคือบ่กรอบว่ะ ตอนเราทอดคือกรอบอยู่ในนะเอาออกมาผัดบ่กรอบ
นี่ก็ประมาณนี้ละ สบายดีพี่น้องเด้อมาติดทุกคน สอนกันเห็ดสอนกันทำเด็กๆนอน เลยมิดเลยเงียบ
<coughs> เจ็บหัว
ไปเบิ่งในอันนั้นก็นอนอันนั้นก็ไม่รอ นอนเด้อพี่น้องเด้อ
โถนอนพี่น้องเอ้ย
โตปี
นอนหลับก็ลอกอ้ายสุกไปสุกมาแล้วก็หลับ ตื่นแล้วพี่น้องแม่เฒ่าไปสุกต่อหลับต่อพี่น้อง มาทอดตีนไก่เฮาก็ แตกเป็นตบตับตบตับพี่น้องเป็นตาย้าน มันเป็นน้ำน้ำมันน้อยบ่รู้ว่าไหนเนาะ พี่น้องตำหุ่งกันแล้วเรียบร้อย อยากกินแบบเผ็ดๆนะพี่น้อง มันจึงส่วงในแบบเราเป็นหวัดเป็นหยังเนี่ยอยากกินแบบนี้กินแล้วเหือออกสิมีแฮง
อ้าวเฮ้ย
ทอดตีนไก่เฮากันแล้วเรียบร้อย มาพี่น้องลงมือ
เฮ้ย
มีตัวปิ้งนำเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเต้เพิ่นบ่อยากทอดเพิ่นว่า ปิ้ง มีตัวปิ้งนำ
หมักน้ำ
สบายดีป้าลุง
บ่พอ
ไม่เท่าไม่สามไม่เท่า
สบายดีพี่น้องสบายดีมากินข้าวแล้วพี่น้อง เอาบ่พันจะเอาข้าวน้ำนี่ ฮะ อันป้อน บอนเอาอันนั้นจานไหมจานมา เอาเนี้ยไปมาติดซะนั่ง เต้นหมักพี่น้องมาหมักทอด หมักปิ้งพี่น้อง มัน เอากินกัน ค่อยๆแน่ค่อยๆแน่เฮ้ย
พูดพูด
โอ้ยลูกเอ้ย
เป็นค่อยๆนะ
สบายดีพี่น้องมา
เอากินข้าวพี่น้อง
ข้าวตำมะฮุ่งพี่น้อง
เอากันกัน
ทอดตีนไก่
จะปากครับพี่น้อง อืม
รู้จักในเวลากิน
เปิดโป้งหัวไปตั้ง อ่างั้นตื่นคนตื่นไวครับ นอนน้อยเหรอ
เออเราน้องหน่อยผมยังแบบเหนื่อย
อืม งัวเขายอดยังเหมือน ตามกินจ้ะ งัวหมดแล้วพี่น้อง ข้างหลังมันข้างหน้าวะ ข้างหลังเนาะ
เอาถ่ายน้ำหรอ
พอแฮมพอบังงัวคืองัวข้างหลัง อื โตโต้พี่น้องเลย เบิ่งพิเศษแล้วบัดนี้พี่น้องเลย ผมยางกินข้าวพ่อพี่น้องเลยเอามือกว้างออก <laughs> เออ ดูพิเศษแล้วบัดนี้ เก็บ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  อืม จับแล้วตำมือ เนาะ
เนาะ
อืม หมด ของ
ใส่ละเสื้อเสื้อ เสื้อยางมันยืดยืดไปใส่ละมัน
เอาหอมปะโอน
คือมาโปน
ได้นะ
ย่างเลย
ย่างแล้วสิเกาะอ้ายในเมียน มันสิไปเลย
อืม ตื่นบ่ทันไม่ใช่ใครเอาคำมาให้นะ จะตุ้ยบ่
เช้านี้
อืม มันมาให้เขา
ดึงออกนี้
ไปแบบนี้โตไปเลย ไปเลย
บอมยับเอาไม่เท่าเลยลูก
ไปที่พี่น้อง
มันตั้งนะ
เพราะนั่งนี่เราอะ
โตกินแล้วมัน
กินมากินข้าวนี่ก็ได้
เห็นเห็น
แล้วก็มุก
เห็น
เอายับมาทาง
เห็นเห็น
ทางเดิน
เห็นได้แล้วได้แล้ว เห็นเห็น
เออยับมา
เออได้แล้ว
มาก็ได้ถึงอยู่ดอก
มาพี่โต มาพี่ก็ต้องเข้าไปคนที่นั่นเออ เด้ เด้ ได้แล้ว
เอามุกชุบเดียวก็
เดี๋ยวเถอะเอา ไปนอน กำลังคำขับ
โอ้ย
ช่วยช่วย
เลย
หนักเลยหนักเลย
น้ำต้มตีนไก่เอาไว้นั่นเด้อ
มา
เออ
หนักเลยหนักเลย
ที่มันตำมัน
ดำหยดจ่อยเลย
จำมาห้อง
ติดเชิง
ย่อยเมื่อคุณโต
ไอ้ตัวลายหมักไปเมื่อนั่นก็คือ
ตัวน่ะก็จ่อยคือกันมีน่ะก็จะเบิ่งแนวตาโปโลโก
เอองั้นนี่แม่จังนั้นน่ะมันจะกวม <laughs> หนามัน
เสือกเลยพอมา
พอเลยครับพอเลยครับ
มันเอาเลยลูก เอาอ่ะ
ก็ มันจำหุ่น มันคือหุ่นนะ
เดี๋ยวนี้นะ
มันคือหุ่นแท้
ตื่นนอนแล้วเนาะ
ตื่นนอน นี่ล่ะ บอกกับว่าเถอะถ้าเราหมักทอดเอาบนหมักปิ้งเอา
เป็นอะไร
มันมัน เพิ่นคิดว่ากับกินทอดอันเนาะเห็นเอื้อยหนึ่งเนาะแล้วแล้วหมักขึ้นต้ม คนอยู่แถวดอกนะเอื้อยนี่
เอาเลย
เลยตัก โอเค ส่งเห็นได้ปะไม่ได้นะ
นะ
ส่งเห็นเห็นได้ปะ
บอกบอก
ข้าวมันกำมือเนาะ มันให้ข้าวมันกำมือมัน
ชอบเขา
กำมัน
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องพ่อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีพี่น้อง